จากเอกสารของฮอลันดา โยด สเคาเตน ผู้จัดการบริษัท การค้าฮอลันดา Manager of the Dutch East Indies Company ประจากกรุงศรีอยุธยา รวมเวลา 8 ปี2รัชกาล คือ รัชกาลสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม และสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ในระหว่างนั้นนายสเคาเตนได้เขียนจดหมายเหตุบันทึกสิ่งต่างๆ ที่พบเห็นในสยาม รวมถึงเรื่องกระบวนพยุหยาตราทางชลมารคไว้ ดังนี้ มีประเพณีแต่โบราณนานมาแล้วว่า พระมหากษัตริย์แห่งราชอาณาจักรสยามจะต้องแสดงพระองค์ให้ประชาชนเข้าชมพระบารมีปีละครั้งในเดือนตุลาคม ในการเสด็จออกให้ประชาชนเข้าชมพระบารมีตามประเพณีนี้ ขุนนางในราชสำนักทุกคนจะต้องตามเสด็จพระราชดำเนินด้วย ขบวนแห่แหนจะประกอบด้วยเจ้านายผู้มีบรรดาศักดิ์และขุนนางแต่งตัวกันอย่างหรูหราและตามเสด็จทั้งทางบกทางน้ำเป็นงานเอิกเกริก แต่ถ้าหากว่าเป็นการเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคการจัดรูปขบวนเป็นดังนี้ ขบวนแรกได้แก่ ขุนนาง200 คน แต่ละคนมีเรือสวยงามนั่งมามีคนพาย 60-80 คนทุกลา ขบวนที่2เป็นขบวนเรือเครื่อง ดนตรีดิดสี ตี เป่าสีลา ถัดมา คือขบวนเรือหลวง 50 ลาของพระมหากษัตริย์มีคนพายลาละ 80-90 คน ถัดมาคือขบวนเรือต้น สวยงามมากฉาบทองทั้งลา และพายก็ฉาบทองด้วย ลาหันนึ่งมีคนพาย 90-100 คน แล้วจึงถึงเรือประทับของพระมหากษัตริย์ พระองค์ประทับอยู่บนเรือพระที่นั่งประหนึ่งพระพุทธรูป แทบพระบาทของพระองค์มีบุคคลสำคัญเป็นอันมากนั่งเฝ้าอยู่ ถัดมาคือขบวนของพระอนุชาธิราช และจึงถึงขบวนข้าราชการฝ่ายใน ขบวนสุดท้ายคือขบวนขุนนางข้าราชการ เพราะฉะนั้นในการเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคจึงมีเรือเข้าขบวนรวมทั้งหมด 450 ลา และมีคนประมาณ 25,000 ถึง 30,000 คน เข้าในขบวน เมื่อขบวนเสด็จพระราชดำเนินเสด็จผ่านที่แห่งใด ทั้งสองฝั่งแม่น้ำจะมีผู้คนพลเมืองจานวนเหลือที่จะขนานับก้มกราบอยู่บนเรือเล็กๆ ของเขาแน่นไปหมด